ก็นะครับสวยงามนะครับวันนี้นะครับ พี่น้อง ก็เป็น บรรยากาศ อีกมุมหนึ่งนะครับ
พร้อมนะครับ สาม
ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ
ไปดู ไปดูตรงนู้น มาถ่ายอุโมงค์ไฟ
ตรงนี้ก็นะครับมีอุโมงค์ไฟ
นี่ตรงโบสถ์นี่สวยมากเลยเนี่ย ยืนตรงนี้นี่แม่
ฮะ
มายืนตรงนี้ ไป
อุโมงค์ไฟ
เอาตามมาแล้วแม่ เร็วเร็วเร็ว
นะครับ มาครับ
เร็วตา
กล้อง
ไปดูข้างใน ไปดูโบสถ์ข้างในกัน
ก็ขอยินดีต้อนรับนะครับนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับ ที่เดินทางมาถึง บริเวณอาสนวิหารของเรานะครับ
พอเข้ามาใกล้ๆก็
ตอนนี้นะครับขบวนดาวนะครับก็ได้ปล่อยแล้วนะครับ ดังนั้นขบวนดาวก็จะ
24 ธันวา
ไปเรื่อยๆนะครับ รอบหมู่บ้านท่าแร่นะครับ แล้วจะมาลงจุดที่บริเวณ
ก็คงจะมีหลายกิจกรรมนะครับ หลายกิจกรรม นักท่องเที่ยวนะครับก็มานะครับ ไม่ว่าจะคนนับถือศาสนาไหนก็ มานะครับ
เอาเหรอ คือบ่ไปถ่ายตรงดาวตรงนั้นอุโมงค์
เข้ามาใกล้ๆแล้วก็สวยงามมากนะพี่น้อง พี่น้องมานะครับที่สกลนครนะครับ พรุ่งนี้วันสุดท้ายครับผม โอ้ ดีใจแฮง ดีใจแฮงหวาย โอ้ย กล้อง ดีใจแฮง
ชอบ โอ้ ดูสิ สวยมาก
ตอนนี้ที่ถ่ายรูปของเราก็เยอะแยะมากมายนะครับเห็นแล้วสบายใจ มีตามจุดต่างๆนะครับมีบริการ
งดงามนะครับ มีหลายมุม พี่น้องมานะครับ
อยู่สองข้างกัน
วันนี้วันสุดท้ายนะครับ
ก็ไป